What the dog?
และนี่ก็คือปุ่ม Like and Subscribe ฝากคนดูกด Like Subscribe กับพี่โอเว่นแล้วก็กังอีว่าให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็นอนมัสคอตที่ถามคนดูว่า คนดูคิดว่าอีเพิร์ดเก่งหรือเปล่านะคำถามในคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้เลยนะใครคิดว่าอีเพิร์ดกระจอกอีเพิร์ดเก่งระดับเทพเจ้าแล้วก็ลงไปเม้นไปตอบใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวลงไปแจกหัวใจ
อ้าวเพิ่มมันก็เก่งแล้วพระเจ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ในแวดวงพวกเราอีนี่มันกวนตีนเว้ยแต่ถ้ากับคนดูเราไม่รู้เราต้องอ่านที่คอมเมนต์ให้น้องๆไปเม้นต์ยังไง
อ๋อแบบอะไรนะพูด
ไปไหนเว้นเว้นเว้นอยากเป็น top donate ป่ะ
บอกคนดูก่อนแล้วกันว่าเสียงพี่มันแปลกๆเนื่องจากว่าเพิ่งไปถอนฟันคุดมานะเสียงก็จะแบบ เหมือนออกมาไม่เต็มปากนะมันจะออกมาไม่เต็มปากไงเพราะว่า
ไอ้บอย ไอ้บอย
ไม่
ถ้าอ้าปากกว้างอะมันจะเจ็บไงเสียงประมาณนี้แหละ
ไอ้บอยเคยดูมิสเตอร์บีนว่าที่มันฟันมันติดปากอะที่มันไปถอนฟันอะน่ะเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย
อ๋อเฮ้ยหลับไป เนี่ย
แบบว่ากูมาเล่น
ไอ้เว้นเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย
แล้วกูมาเล่นเกมผีอะแล้วแบบตอนกูตกใจแล้วกูทำไงใครได้ช่วยกูด้วยไอเกมเราเคยเล่นแล้วเว้ยแล้วเจ้าของ
เกมเปิดเมื่อวานเลย
map ที่สร้างอะเขาทักส่วนตัวมาเลยเว้ยเขาบอกว่าเขาดูคลิปเราเว้ยเขาบอกถ้ามีเกมออกมาใหม่อะเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เราเล่นเว้ย เขาชื่อฟิลเขาชื่อฟิลเว้ยเขาต่างชาติเว้ย
<laughs>
Hello Phil Hello we here we here we love this game we love we like
เป็นบ้าอะไรวะ
ซาร่าเกมนี้ชื่อซาร่า we love Sarah make more make more I need more I need more
I need more bullets.
<laughs>
อย่าไปกระตุ้นเขาดิ
เฮียก
ไปนะสุดนะ
ู ฟันก็เจ็บแต่กูยังไปกดตีนเขาอีก
อันนี้อะไรแก๊งสาวน้อยเหรอทำไม มันตัวประกอบตัวละครมันแต่ละคน
Let's go let's play Sarah we so exciting
นะ นั่นไหนสิ
ไปเร็ว
we gonna enjoy very much
นบ
<laughs>
นบ <chuckles> นบ <chuckles>
no enjoy
ตอนสองออกมาดีๆกว่าเดิมเลยให้เขาได้แก้มือ
บ้า
อื้อหือ
นี่ไงเป๊ะเลยมึง
เฮ้ยหักคะแนนไหนบอกว่าสี่คนไง
It's four player why we
เขาเกี่ยวทำล็อบบี้ไหม
somewhere
Why
not four player ไม่เขาอาจจะดึง
Mimic ไอ้ Mimic ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมิมิก
เอ้ย Mimic ก็ชอบจะหลงมัน Mimic เหรอมันไม่ใช่คล้ายมัน Mimic เหรอ
มันอาจจะเป็นแมปเปิดไว้แล้วเขาให้เราดึงตามมากี่คนด้วยกันเฉยๆเว้ยเกมมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเว้ย
ไม่มันเป็น quest เลยอ่ะ มันเป็น quest เลยอ่ะ
มันเล่นเลยเนี่ย
เออกุญแจ
รับ ได้รับกุญแจ
โอ้ย
เอ้ย ไอ้ผีติดใต้บันได <chuckles>
ไหน
เฮ้ย
ผีใต้บันไดอ่ะ
ไหนไหน เอ้ย
ฟิล
หักคะแนนผีติดใต้บันได
why it look like mimic
ไม่มัน Mimic เลยมันคือ Mimic ไปแล้ว
กูไอ้ข้างล่าง
หักคะแนนผีติดใต้บันได
กูไอ้นั่นซาร่าแน่เว้ย we escape from ซาร่า
ฮะ
เอา
ไปแล้วเอา
chapter 1 complete
เอา
What What What
ฮะ ฮะ
ไม่ทำอะไรเลย
ฮะ
เฮ้ยผี
ยัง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 
อ๋อมีต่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 อ
It's not end
บอกว่าให้ใช้คริสตัลเพื่อหนีออกจากถ้ำ
พวกมึงต้องเปิดใจไปแล้วเริ่มตั้งแง่ใส่กับผู้สร้างเกมกับเกมมันอย่าตั้งอคติไป
มัน mimic อะ <laughs> ไปก็ mimic เลย interface
อะไรคือซาร่าครับ
มันล่าแล้ว
อันนี้มันตอนหนึ่ง
เฮ้ยซาร่าปล่อยแมลงมา
เราปล่อยแมลงได้ด้วยเฮ้ยใบไม้แอบได้ป่ะ
มันทำอะไรกันแล้ว
เกลียดท่า jump scare แม่งว่ะ
อ้าวมึงตายเหรอไอ้เบิร์ดมึงตายไปแล้ว
ทำไมมันจำสแกนไง
ไม่ได้ตายมันมีคนโดน jump scare ข้างหน้าเราเลย
ล่าแล้ว
ไอ้นายมันมาแล้ว
มันมืดด้วย
เอ้ย
มันมืดด้วยโอ้
อยู่ไหนกันเนี่ย
ช่วยด้วย help
ยวิ่ง
เออ
วิ่งได้อยู่
me
มันเก็บแร่ได้นี่
ซา ร่าคิ
ก็มันต้องเก็บแร่แต่เราไม่รู้เก็บไงอะเราช่วย
โอ้
ไหน
เก็บได้
โอ้ feel why it's so dark
ไม่เก็บได้เลย
แยกกันเก็บเลยแล้วเราไปเก็บนู้นเอง
I มองไม่เห็น I can't see it's so dark Phil help me
วาย
โอ้ยมืดโอ
ทำไม้นี่เก็บไม่ได้อะไหน
ยมืด
ซาร่าเป็นไรทำไมซาร่าเดินไปเดินมาซาร่าเป็นไร
<laughs> ไม่มี
โอ้โอ้โอ้
ไม่มี jump scare เลยเลย
โอ้ยไปกันดีกว่า
ทางไปอยู่ไหนอ่ะ
วาย
ดูแค่จะเกิดเลย
นี่เปล่านี่ไงทางนี่ทางเปิดแล้วปะเนี่ยขาวๆเนี่ย
เอาเนี่ย
แป๊บนึงซาร่าตามกูไหนตรง
ยังไง
นี่ไงนี่ไงไปได้แล้วโอ้
ไหนอะกูโดนตามอยู่
very good very good I love this game Phil I so exciting I
โอ้ มีแค่พวกเรา
โอ้ my god โอ้ yeah yeah yeah
love Sarah my friend so exciting they like it
ขอเก็บดอกไม้
yes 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 yes
บ่ะ
เก็บดอกไม้7 ดอก
We need more bullet we need more
เฮ้ยนายเราอยู่แค่สองคนคนอื่นเขาเอ้ยเดี๋ยวมันแบบคุ้นๆว่ากันนะ
อ่ะ อันนี้แล้วทำไมมันมีแค่
<laughs> ไอ้เก็บดอกไม้นี่
ทำไมเราโดน
สองคนอ่ะ
คุ้นๆนะ
แยกอ่ะ
หักคะแนน
หักคะแนน
อ้าวโดนแยกเฉยเลย
เอ้ยคุณนาย
เกมมันกากไงผมเลย
ฮะ
นายอยากรู้อะไรไหมมันเป็นผีจาก map อื่นเว้ย map ไอ้เก็บดอกไม้อ่ะ
เพิร์ด กูเข้ามาปั๊บ
ฮะ
เฮ้ย
กูเข้ามาปั๊บคนใน map มาทำ quest ให้เสร็จเลยแล้วกูก็ออกได้เลย
เฮ้ยคุณผี
ผีเอ้าผีติด
ลิฟต์สามชั้นอ่ะเฟสกับหลังๆอ่ะ
ผี
มันมี
ผีติด
เคยเล่นอยู่
คนอยู่หลังกำแพงไว้เพิร์ดมันจะเอา
ไอ้นั่นแหละไอ้ลิฟต์นั่นเลยมันคือ map นั้นเลย
โคไปไว้เพิร์ดเราแค่เดินกลับไปที่เดิมเลย
เฮ้ยก๊อปมาเฮ้ยพี่เอ็ม
อ๋อแล้วไม่เข้าเลย
โก
อ้าวเวียน
อ่ะเข้า
มากันไปเลยเจอกันแล้ว
เดี๋ยวไฟแล้วโอ้โห
ดูดิผีเต็มเลย
ไอ้นี่อยู่ครบแล้วนะครบแล้วเรา
อันนี้อะไรรวมทุกตัวเลยเหรอ
โอ้บิ โอ้ big boss big boss oh my god
โอ้ my god โอ้
โอ้
เอ้ยทุกคน
เกม
ยังไม่ฉันอยู่ไหนฉันอยู่ข้างบน
โอ้โอ้โอ้ซาร่า evolution oh no
ตัวอะไรวะเนี่ย
so
ทำให้ผีมันติดบันไดได้ปะ
โอ้โอ้
ได้
so many
เอ้า
Sarah in here oh my god
เอ้าโดนอะไรตาย
เอ้า อยู่กูก็ตาย
อ๋อมันมีอีกตัวมันมีผีตัวอื่นอยู่ตรงบันไดด้วยนะ
มันนี่พี่ มัน ซาร่าขาด
แล้วกูเกิดแล้วกูตายเลย
อ้าวกูตายเลยอ้าวกูหายเลย
เอาแล้วตอนกูตายไปแล้ว
แล้วกูอยู่ไหน
อ้าวอ้าว black it black
เฮ้ยใครตามมาเฮ้ย
เฮ้ยมันเอามาได้ไงก่อนจดคะแนนไว้อะไรก็เนี่ย
Phil Phil why skin is black I can't see
อ๋อเนี่ยเอาหาแล้วหาแล้วหาแล้วต้องโดนฆ่าเท่านั้นด้วย
anything ทำไง
ต้องโดนฆ่าก่อนถึงจะหาย
โอ้
โอ้ผีตัวมันมืดมากไม่เห็นอะไรเลยโอ้
เอา
my god
แล้วเราทำอะไรอ่ะแมปไม่มีอะไรเลย
ใครไม่เขาไม่มีปัญญาปิดไอ้อุดแมปเลยอะ
อามีทักมาเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โอ้ what the hell Phil
โอ้ my god กูผ่านแล้วพากูประตูมา
มันไม่ผ่านด่านอะไรไม่รู้มันไม่ผ่าน
ยังไงประตูเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
โอ้
นายอยู่ไหนเข้าทางไหนโอ้นอนใน
กัน
ประตู
แล้ว
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
โอ้เก็บกระจอกโอ้เก็บกระจอก
เย
โอ้ยกู้ตาย
ไม่นะไอ้เฟิร์สกูตาย
เย้ฟิว
โอ้
โอ้เวเดอร์ fuck this game
เอ้ยอย่าพึ่งแป๊บนึงกูอยู่
เกมโคตรกากจอกเลย
โอ้กูตาย
กระจอกเออ
กูทะลุแบบตาย
เราไม่ไป
เกมกระจอกมันเอาผีคนอื่นมาใช่มันไม่ได้ผีตัวเอง
บอ
Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby.
อะไรเป็น
ไม่สีดำๆไม่เลย
It's not complete.
อะไรเราติดอันดับด้วยโอ้ว้าว
เราเสียอันดับด้วยว้าว
Oh my god.
คนที่เล่นนานสุดเลยเนี่ยเล่นนานสุดคือ24 นาที
ไอ้มึงก็ AFK ดิ
โอเค
ขอบคุณมาก thank you Phil. I hope you make more, make more, make it more. I like my friends so excited, they like it. I need more bullet as a list baby, as a list baby.
มาพูดเล่น
เฮ้ย
เรา
อะไรอ่ะ
เราเล่นเลยไป
อ่ะ very hungry Pikachu ปิกาจูที่โคตรจะหิวโหยแล้วแม่งภาพแม่งตัวโคตรใหญ่เลยมึงมาดูดิ
คืออะไรอ่ะ
น่าเล่นจังเลย
ไอแบบอียิปต์มันมาโฆษณาหน้าโรบอกกู
หยุด
ฟาโลเคิร์ด <laughs> สามเย้ ถึงเวลาคาปิกาจู
เกมอะไร
โอ้ my god ปิกาจูน่าเพียบมากเลย
เออ
โอ้โนมันจะแดกแล้ว
สิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้mamma mia
หาค่าเจ็บ
โอ้โหกูเพิ่งเกิดใหม่แล้วแม่งเกิดที่เดิม
มันเดินมาหาไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แล้วแม่งก็แดกกูอีกรอบอะไรเนี่ยเอ้ยเม็กซิกันอีกแล้ว
เม็กซิกัน
ฉันอยู่ในเมืองเม็กซิกันสิ โอ้โห แม่งมีแต่เสียงปืนโอ้
อะไรวะเนี่ย
กูมาแล้วพวกมึงเตรียมตัวได้เลย
ไม่มีราคาเขียนเลยซ้ำ
Call of Duty อ่ะนี่ Call of Duty The Real
ใช่ โอ้โห
Russia Hurrah Hurrah The Real Russia Hurrah Hurrah
ใช่เออเพื่อนมันหายไปแล้วไอ้คนหลังอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงกูวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งอย่างบ้าเลยขับรถมายิงกูเลยไอ้
ไม่เลย
เชี่ยตรงไหนอะแม่งปืนแม่งล็อกเป้าอะก็โกก็เกลียเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เมืองเนี้ยไม่ต้องมีทหารหรอกแค่แม่งคนเดียวแม่งก็ปกป้องเมืองได้แล้วเว้ย
จะแชทมา
ยกมาทั้งกองทัพก็หยุดแม่งไม่ได้เว้ย
ไม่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 
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันลงมายิงยูโกะเลย
เออ มึงก็ผู้ก่อการกูจะเป็นตำรวจจะเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรเนี่ย
เฮ้ย กูยิงมาตายกูยิงมาตายนี่กูอยู่บนนี้
อ๋อกูได้เงิน
เออนั่น
แล้วมึงเอาไงอะ
โอ้มีคนจะ
เอออยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยมันมีไอ้เหี้ยกูโดนสี่คนรุมยิงเฮ้ย
เอาเป็นบ้าอะไรอ่ะ
แล้วสี่คนมายิงกูไม่โดนสักคนเลย
อยู่ไหนกันเนี่ย นั่นอยู่ไหนกัน นะ
Go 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 let's go.
พี่ว่าอะไรอ่ะ
กูออกแล้วนะเกมแล้วด้วย
เออเขาออกอะจริงอะออกอะ
ผู้ก่อการร้า
เรื่องนี้อยู่แล้วเลย
ไม่เห็นใครในแมปเลยวะ ทุกคนไปไหนหมด
ใช่อันนี้เรียบร้อย
ระวังตัว ยา ไอ้นี่ดิ
ซามูไร
นายทำไมตัวกูเป็นงี้วะ
ไหนวะ
ช่างหวยเป็นแม่
มึงโดนช้อนแกงกู
โอ้ยอย่าพึ่งดิ
เก่งเหรอมึงลูกไอ้ตัวน้อย
เออเฮียกูเก่ง
เก่งเหรอเก่งเหรอวะเนี่ยอ่ะ
เออสวัสดีเว้นหลังอ่ะ
ไม่พูดทำไม
โอ้ย เขียวเขียวก็แพ้ทางเลย
เฮ้ยอย่ามึงโดนช้อนแกงกูไหม
ไอ้ก็รู้ตัว จำได้มันถีบได้อ๋อกดเดียว โอ้ ได้ไงวะ
เกิดจะเรียกกังฟูไอ้มัน
ปัญญาอ่อน
เอ้ยมาตีบอสเอามาตีบอสกัน
ปัญญาอ่อน
เอ้ยไปตีบอสกันนะไปตีบอสเอ้ยไปตีบอสกันเร็วพวกกูรวมพลังกันนะไอ้หัวไอ้เพอได้มีผมเป็นคนทุเรศ
เหลือแต่หมวกก็ได้ครับคุยเลยคุยแล้วอ่ะ
ไหนมันจะออกมาปะ
ไม่กดคุย
แรงไม่ถึงต้องเวล8ออกเป็นบอสเวลต้อง
เหี้ย
หัวก็นายหัวก็นายอยู่กับผม กูสูงหัวทุกคนเลย
เอามาดิ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้คนนั้นอ่ะเข้ามา
เฮ้ย
ต่อยไม่ทัน หมัดไม่อย่างช้าเลย
มึงเจอเคียวเกวียนกูเคียวเกี่ยวข้าวจะเก่งนายนาย
ด่ากันยาวเลยนาย
มันตีไม่โดนเลยวะคืออะไรก่อน
วันนี้เหรอ
ไม่มีวิธีเปลี่ยนอาวุธง่ายๆหรอวะกูต้องมานั่งวิ่งอย่างเงี้ย
กดตัวบีกูโดนอะไรตาย
เพราะเมื่อกี้เราใส่แล้วมัน
โอ้โหเป็นอาวุธอยู่
เดือดร้านอีวาวมาแล้วเดือดร้านอีวาวมาพร้อมกับ สายลม
โดนเนี่ย
โอ้ย
เดินลาดีเอาเดินมาตายเลย
อาวุธที่โกงที่สุด
มาพร้อมกับสายลม
บล็อกไม่ได้ อาวุธกูแม่งบล็อกไม่ได้
ไม่ตายละ
นี่เลยวะ
จากโอนี้ว่ะ
โอนี้
เฮ้ยศึกยกที่หนึ่งเริ่มได้
ติ๊ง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 
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
คอขาดขโมยผมเลย ขโมยผม
มาดินี่ไอ้โง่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 
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.